เฮ้ย เห็นมีคนลุมอยู่ น่าจะเป็น นักแข่ง
Uh, you Marc Marquez?
มาร์คมาร์เคส มาร์คตัวจริง และแล้ว moment นี้ก็มาถึงจริงๆ ขึ้นไปนั่งบนรถ MotoGP จริงๆ ซ้อนท้ายนักแข่ง MotoGP ตัวจริง แต่แรงมาก สุดยอดของชีวิตมากนะ
สวัสดีค่ะ ตีห้ากว่าๆนะคะ เรากำลังจะออกจากบ้านไปสนามบินดอนเมือง เพราะเรากำลังจะขึ้นเครื่องไป Buriram กันนะคะ มีงานแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็คืองาน MotoGP นั่นเองนะคะ คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากเหมือนแบบเหมือนจักรวาลเหวี่ยงมาให้เราเลยอะก็เล่นไถ ไอ จี ไป แล้วก็ไปเห็น ไอ จี ของคุณศรีริต้า โพสต์ไปงาน Michelin สะบัดผมอย่างเงี้ยในชุดรถแข่งอะรู้สึกว่ามันเท่ที่สุดในโลกเลยอะเราก็แคป ไอ จี รูปนั้นแล้วเราก็ส่งไลน์ไปให้เพื่อนว่า เฮ้ยเพื่อนสักวันหนึ่งในชีวิตอะเราอยากไปร่วมงาน Michelin แบบนี้มากเลยอะสองสามวันผ่านไปเชื่อไหม Michelin inbox มาในเพจ คุณหนิงเน้งอยากชวนคุณหนิงเน้งไปร่วมงาน MotoGP ในฐานะ วี ไอ พี ของ Michelin คือแบบกรี๊ดคือแบบแบบ ไปสนามบินดอนเมืองกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบิน Buriram กันแล้วค่ะ เราก็กำลังอยู่ในรถตู้ วี ไอ พี นะคะ ที่โอ้โห Michelin จัดมาดูแลเราอย่างดีมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้นั้นอยู่กับคุณเปรมนะคะ จากช่อง Moto Rival นะคะ ขอบมากค่ะตอนนี้เพราะทีมงานบอกว่าขอให้เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อ Michelin มอเตอร์สปอร์ตนี่นะคะ กับหมวก Michelin นี่ คุณทีมนะคะเป็นผู้อำนวยการนะคะ ภูมิภาคของ Michelin นะคะ So thank you so much, Tim, first of all, for having me here. It's such an honor. It's once in a lifetime experience.
สวัสดีครับ everyone. This is Tim from Michelin. We're here at the Thai MotoGP in Buriram. So looking forward to the weekend that we have in front.
ตอนนี้เรากำลังจะไป garage tour นะคะ MotoGP วี ไอ พี Village ค่ะ โอ้โห earplug Michelin น่ารักมาก ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปใน garage ของทีมซูซูกินะคะ Staff Only นี่คือความลับสุดยอดของทีมซูซูกิเห็นมีคนลุมอยู่ น่าจะเป็น นักแข่ง
Uh, you Marc Marquez?
มาร์คมาร์เคส มาร์คตัวจริง เฮ้ย มาร์ค สกูตเตอร์ มาช้าไปนิดเดียวเกือบได้ถ่ายรูปกับมาร์คแล้ว เฮ้ย มีนักแข่งอีกแล้ว คุณเปรมรู้แน่นอนว่าใคร แต่เราไม่รู้ เฮ้ย ไปแล้วไม่ทันไม่ทัน on scooter เฮ้ย เร็วมากอ่ะ คุณเปรมเมื่อกี้ใครอ่ะ
แชมป์โลกครับ
แชมป์โลกออก
แชมป์โลกปีที่แล้วขวัญใจเปรมก็คือเอาหมวกมาให้เซ็น แต่ไม่ได้เอามาตอนนี้อยู่โรงแรม
ไม่ได้ถือมา ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
น้องฟาบิโอ ควอตาราโรครับ
ฟาบิโอ
อยู่ทีมยามาฮ่า
ควอตาราโรทีมยามาฮ่าอายุแค่
ใช่ครับ
ยี่สิบสองปีแต่เป็นแชมป์โลก
ยี่สิบสองยี่สิบสามครับ ปีที่แล้ว โอ้ยังยังได้ยังได้อีกรอบนึงนะฮะยังได้อีกรอบนึง
เฮ้ยนี่ยังอยู่ยังอยู่ ไม่ทันแล้วทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าเราต้อง attack เร็วกว่านี้อีกเนาะ
So Neng, just to explain you, this afternoon after lunch, you will have the opportunity to try this, which is Moto X two, powered by, uh, Ducati.
What?
So they just add a second seat in order to,
Are you serious, Francois?
yeah, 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 okay?
I will have to hang tight like that?
Yeah, yeah, yeah. It's very, very fast. The best experience you have to be as close as possible to the MotoGP feeling.
And I will get to wear all the suits, everything.
Everything. You will have like a, like a real rider.
Will will my elbow like scratch on the road like that?
If you're, if you feel comfortable on the bike, maybe.
Thank you so much.
You're welcome.
Looking forward to that. เราวินาทีนี้ก็กำลังจะมาถึง เรากำลังจะไปตรวจเลือดวัดความดันนะคะ เพื่อที่จะไปนั่ง hot lap ซ้อนท้ายนักแข่ง MotoGP อ่ะ ใส่ชุดแข่งจริงอ่ะ แล้วแบบกอท้ายนักแข่ง MotoGP Oh my god ไม่ไหวบอกไหวนะจุดนี้ เมื่อกี้บอกทีมงาน Michelin ว่า ให้จองรถพยาบาลไว้รอเองด้วย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ทุกคนคือแบบแบบ do as fast as you can ปุ๊บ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 แล้วกว่าจะดึงชุดขึ้นนี่คือแบบเฮือเฮือจนแบบจนพี่ผู้ชายต้องเข้ามาแบบถามว่าแบบ are you alright อ่ะเพราะว่าเราดึงอยู่นานมากเท่ไหมเข้ากับเราไหมคือเมื่อกี้เราใส่ชุดทุกอย่างเสร็จหมดแล้วพอเราเดินออกไปอ่ะฝนมันเริ่มพรำเฮ้ยเริ่มใจเสียแล้วเพราะเขาบอกแล้วว่ายางที่ใส่อ่ะมันเป็นยาง slick ถ้าฝนตกอ่ะมันจะไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะลื่นมาก cancel แล้วเน้งอ่ะเป็นคนที่สองคนที่หนึ่งอ่ะขึ้นไปแล้ววนหนึ่งรอบกลับมาแล้วเขาบอกเฮ้ยฝั่งนู้นตกหนักแล้วเขาบอกโอเคเดี๋ยวนักแข่งอ่ะจะขับไปดูแล้วจะเป็นคนตัดสินใจว่าได้หรือไม่ได้เฮ้ยไม่ได้อ่ะจบทุกคนได้ถ่ายรูปซ้อนมอไซค์แล้วถ่ายรูปกับนักแข่งเศร้ายังมีอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถ Hot Lap บี เอ็ม ดับเบิลยู เดี๋ยวเราจะไปนั่งคันนั้นกับแบบนักแข่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ ถือเป็นรางวัลปลอบใจ โอเค ตอนนี้เราอยู่บน Safety Car นะคะ Alfredo we trust you let's rock it let's go Can I scream?
Thank you so much. Thank you so much. อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคนกับเช้าวันที่สองที่ MotoGP นะคะ อยู่ๆทีมงานก็รีบวิ่งมาบอกเลยบอกว่าเน้งกิจกรรม เอ็กซ์ ทู ที่เมื่อวานอะแต่งอยู่ชุดเอาทรงเครื่องครบแล้วอะเตรียมก้าวขึ้นรถแล้วฝนดันตกแล้วเราพลาดไปอะเช้านี้เขาเปิดคิวพิเศษให้เราเลย ตอนเช้า เก้าโมงสี่สิบนาทีไปค่ะ ขอให้ฟ้าฝนเป็นใจ โอ้วันนี้เรามีเพื่อนใหม่นะคะ ชื่อแคโรไลน์เขาเป็นนักแข่งดูคาติหญิงคนเกาหลีดังมากโหมี follower แบบหลายแสนคนมาก ๆ เลยนะคะ Caroline, how you feeling now?
Oh, I'm so excited. And how about you? You must be excited too.
I was like excited and over excited and like kind of get over it already.
Oh my God.
และแล้วโมเมนต์นี้ก็มาถึงจริง ๆ ขึ้นไปนั่งบนรถ MotoGP จริง ๆ ซ้อนท้ายนักแข่ง MotoGP ตัวจริง สู้เขาหญิง และนี่คือที่สุดแห่งเซอร์ไพรส์จากทีมดูคาตินะคะ พี่ Jackmiller ตัวเป็นๆ สัมผัสใกล้ชิดเซ็นหมวกให้เราด้วย ถ่ายรูปเซลฟี่ใกล้ชิดมากๆ มันเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าสุดยอดของชีวิตมากนะ ชีวิตเรามันอยู่ในกำมือน้อยๆของเรา ซึ่งตอนนี้มันอ่อนละหอยเลยแรงแบบพยายามจับให้แน่นที่สุดชีวิตอะแต่แรงมาก เข้าโค้งมันแรงแบบแล้วเขาก็ไม่เบรกอะเบรกช้ามากอะเอียงตัวซ้ายเอียงตัวขวาแบบข้อศอกเราต้องถูกับพื้นอะแล้วแบบสุดท้ายคือเขาชมว่าแบบ you are very good passenger อยากจะบอกว่าพี่คะหนูไม่ได้เป็น passenger ที่ดีเพราะหนูรู้จังหวะการเข้าโค้งหรอกนะคะ แต่หนูเป็น passenger ที่ดีเพราะว่าแบบตัวหนูอ่อนละทวยไปหมดแล้วค่ะ หนูแค่ปล่อยตัวหนูไหลไปตามแรงโน้มถ่วงที่พี่เข้าโค้งแค่นั้นเอง ตอนถึงเส้นชัยแบบพี่ยกล้อใส่เลยอะพี่ ไม่รู้จะขอบคุณไปมากกว่านี้ได้ยังไงนะคะสำหรับ Michelin แล้วนี่เมื่อกี้เราเจอนักแข่งนะคะ มันไม่มีอะไรให้เซ็นแล้วเนาะเลยให้เซ็นหมวก Michelin นะคะเดี๋ยวคิดก่อนนะว่าจะเอามาแจกแฟนเพจดีไหมหรือกิจกรรม
โอเค
ตอนนี้เราอยู่กับพี่หวานหวานนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่อยากจะบอกว่าเราแอบปลื้มพี่หวานหวานมาตั้งแต่สมัยอยู่จุฬา
อุ๊ย ค่ะ ก็ดีใจได้มาเจอกันอีกหนหนึ่งในงานนี้จะบอกว่าเป็นก็น้องอยู่ในธุรกิจรถยนต์อยู่แล้วเนาะแล้วพี่หวานอ่ะก็คือแบบคลุกคลีกับ
ค่ะ ค่ะ
Michelin ทางรถยนต์แล้วก็จักรยานมาแต่วันนี้มาที่ MotoGP ก็เหมือนแบบเป็นการเปิดโลกสองล้อจักรยานยนต์อีกแบบหนึ่งเลยของพี่หวานก็แบบตื่นเต้นมาก
สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนแลบสุดท้าย เอาแล้ว เอาแล้ว นอกจาก MotoGP เนี่ยจะมีรถมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่าสุดยอดที่สุดบนโลกใบนี้ มีนักแข่งที่สุดยอดที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เลยอะ ทุกคนยังเห็นทีมงานหลายร้อยชีวิต ความร่วมมือจากไม่รู้กี่ฝ่ายที่ไม่เกี่ยวกันนะเต็นท์ทุกๆเต็นท์ facility ทุกอย่างเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาในเวลาแค่สองวันนะคะ แล้วมันเป็นแบบนี้ ยี่สิบ สนามทั่วโลกนะคะ ยังนึกไม่ออกเลยว่ามันต้องเป็นความร่วมมือเลเวลไหนของคนจำนวนเท่าไหร่ ที่อยู่เบื้องหลัง moment แบบเนี้ยของผู้ชมกว่า แปดร้อย ล้านคนทั่วโลก ครอบครัวชาว Michelin นะคะ มาจากฝรั่งเศสกันหมดยาวๆไป ตอนนี้เราก็ถึง ปราสาทหินพนมรุ้งเรียบร้อยนะคะ หลังจากขับมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจากโรงแรมนะคะ กับยาง Michelin Agilis สาม ซึ่งเป็นยางสำหรับรถตู้นะคะ แล้วก็รถ ปิกอัพโดยตรงเลยนะคะ ยางทั้ง สี่ เส้นเนี่ยมีผลต่อ สภาพการขับขี่และสมรรถนะของตัวรถมากนะคะ
ทริป MotoGP บุรีรัมย์ของเราก็ จบลงอย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ หวังว่าจะเจอกันใหม่ค่ะในทริปหน้าของเน้งจะเป็นที่ไหนช่วยติดตามกันด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ พี่นกรอเราอยู่แล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ